ค่ะขณะนี้เราอยู่กันที่สระบัวนะคะ ซึ่งอยู่ทางด้านล่างของพระธาตุค่ะ และที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ คือนกเป็ดน้ำค่ะ ซึ่งมีมากมายหลากหลายสายพันธุ์มากเลยค่ะ อาทิเช่น พันธุ์แมนดาริน พันธุ์มัลลาด พันธุ์ริงเกตเทล และพันธุ์เม็กซิโก และพันธุ์วูดดักค่ะ ซึ่งถิ่นกำเนิด ต่างล้วนแต่เป็น ที่ ต่างประเทศทั้งนั้นเลยค่ะ อาทิเช่น ญี่ปุ่น นิวซีแลนด์ บราซิล เม็กซิโก เป็นต้นค่ะ